แจกเงินอุดหนุนบุตรงวดกุมภาพันธ์ปีหกแปดได้กี่บาทนะครับมีคุณผู้ชมสงสัยนะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเด็กแรกเกิดเนี่ยหรือว่าเงินอุดหนุนบุตรเนี่ยจะได้คนละ หนึ่งพัน ใช่ไหมน้องสตางค์ สตางค์ก็อยากจะบอกว่า ในการแจกเงินเด็กแรกเกิดนั้นนะครับมีการแจกเงินสองแบบแบบแรกเนี่ยคือเงินอุดหนุนบุตรที่แจกโดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ยังคงได้หกร้อยบาทนะครับและแบบที่สองเนี่ยเป็นการดูแลของทางสำนักงานประกันสังคมคือเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามหรือสามสิบเก้าและมีบุตรตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกขวบนะครับตรงนี้จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทดังนั้นคนละส่วนกันนะครับทีนี้เงิน อุดหนุนบุตรเนี่ยในเดือนนี้นะครับยังได้หกร้อยบาทตามปกติครับและจะโอนเข้านะครับใน วันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั่นเองครับดังนั้นแล้ว เงินเด็กแรกเกิดยังเป็นหกร้อยไม่ใช่ หนึ่งพัน แต่อย่างใดนะครับอันนั้นคือคนละส่วนกันอย่าสับสนนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ